สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมครับ กัปตันอ้าม โดรนไทยกัปตัน วันนี้ผมจะพาไปดูโดรนขนาด สิบหก ลิตรครับ ของโดรนไทยสุดหล่อกัน ของแถมมันโคตรเยอะ โอ้โห ไม่รู้จะแถมอะไรกันนักหนา แถมเยอะมาก ไป เดี๋ยวพาไปดู ครับ และในชุดโดรนหนึ่งลำของเรานะครับ ชุดใหญ่ นี่คือชุดใหญ่ ของที่ให้ไปและลูกค้าจะได้ทั้งหมดมีดังนี้เลย นี่ครับ จะมีแบตเตอรี่ครับ หก ก้อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห จัดเต็มกันทั้งวันครับ แบตเตอรี่ครับ มีเสื้อแขนยาว สอง ตัวครับ หมวก สอง อันครับ โอ้ มีปลั๊กไฟด้วย โอ้โห แถมยันปลั๊กไฟครับ เนี่ยครับ ที่วัดแบต โอเค พอดีของเราเป็นแบตธรรมดาครับ ทีนี้จะต้องใช้สาย balance ครับ ก็จะต้องมีที่วัดแบตครับ ตัวนี้ก็มีที่วัดแบตให้ อ่า เสียงดังขออภัยด้วยนะครับ พอดีเรารีวิวกันข้างถนนเลยครับ มี โอ้ ชุดซ่อมครับ ชุดเครื่องมือครับ โอ้ เอาไว้ขันที่ตัวโดรน โอเค มีแถมให้เรียบร้อย มีใบพัดสำรองให้สองคู่ครับ และตู้ชาร์จอีกสองตู้ นี่ มีเป็นปลั๊ก เอ เอส หนึ่งสองศูนย์ เรียบร้อยแล้วครับ เป็นปลั๊กใหญ่สาย balance รีโมท โอ้ สุดเท่ รีโมทมีจอในตัวเรียบร้อยครับ รีโมทมีจอในตัวเรียบร้อยครับ ถัดไปก็เป็นตัวโดรน ตัวโดรนตัวนี้เป็นขนาด สิบหก ลิตร สี่ใบพัด เป็นแขนคาร์บอนทั้งลำเลย ทั้งนอกและในครับ แล้วก็ฝาสีแดงสุดจ้าบของเรา มีกล้องหน้าครับ มีระบบ จี พี เอส ครับ มีหัวฉีดแบบตรงกลางครับ โอ้ อันนี้ปั๊มน้ำคู่ครับ ปั๊มน้ำสองตัวครับ หัวฉีดลำนี้ อ่า ลำนี้ใส่เก้าหัวฉีด โอเค อยู่ที่ลูกค้าจะสั่ง สั่งได้หมดเลยครับ มีกระเป๋าสีแดงนี่เท่ๆแถมให้ด้วย ตัวนี้มีเรดาร์พื้น โอเค เรดาร์พื้นครับ ตัวนี้ไม่มีเรดาร์กันชนครับ เรดาร์กันชนไม่ต้องใส่ก็ได้ ถ้าได้มาเรียนเดี๋ยวผมจัดให้ไม่ต้องห่วงครับ สอนให้เข้าใจแน่นอน โอ้โห อะไรเนี่ย แถมยันแปรงสีฟัน แปรงสีฟันก็มา หนึ่ง ผ้า ผ้าสองผืน โอ้ มีแถมให้ด้วย ผ้าเอาไว้เช็ดโดรนทำความสะอาดโดรน โอ้ แปรงซักผ้ายังมีแถมให้อ่ะ นี่ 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 แปรงซักผ้าไว้ทำอะไร นี่ เวลาล้างเครื่อง โอ้โห นี่ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อ เป็นไงครับ นี่คือรายละเอียดและความใส่ใจของเรา นี่ ล้างเครื่องเป็นไง มีแปรงขัดให้ด้วยครับ อ๋อ นี่ มีกลวยและกอง เป็นไง นี่คือความใส่ใจรายละเอียดครับ เอาไว้ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู ทำให้ดูใช้ยังไงกลวยกับกอง นี่ครับ ก็ถังผสมยาแบบนี้ครับ แล้วก็ กรวยและกรองใส่ไปในนี้ครับ แล้วก็สามารถเปิดยาใส่นี้ได้เลย ขี้ผงหรือเศษไม้เศษอะไรต่างๆ ที่ไม่สะอาดก็จะอยู่ในนี้ เราจะทำความสะอาดได้ง่ายโดยการเคาะออกง่ายๆครับ อันนี้คือขั้นตอนในการเปิดยาครับ ถังน้ำสองร้อยลิตร พร้อมสายยางและหัวก๊อกอย่างดีของซันว่าครับ ไม่ต้องกลัว อันนี้เป็นถังน้ำสะอาดครับ เผื่อโดนยาเรายังมีน้ำสะอาดไว้ล้างหน้าล้างตาได้ครับ นี่คือความใส่ใจรายละเอียดของเราครับ ถังสะอาด ส่วนตัวนี้ถังน้ำร้อยลิตร ตัวนี้เป็นถังผสมยา ถังผสมยา ดูรายละเอียดให้ดีนะครับ ดูให้ดี ถังผสมยาคือ คอต่อเป็นเหล็กหมดเลย เป็นเหล็กหมดเลย และสายน้ำเราใช้เป็นสายน้ำแบบแข็ง ไม่ได้ใช้ท่อน้ำไทย ท่อน้ำไทยจะอ่อนครับ อันนี้แบบแข็งเพราะว่าผมเจอมาหมดแล้ว แล้วก็ข้อต่อเห็นไหมเป็นเหล็กหมดเลย นี่ เหล็กทั้งชุดไม่ต้องห่วง ทีนี้มันก็จะทนต่อการกัดกร่อนของยาได้ครับ พร้อมฝาปิดให้เรียบร้อยครับ โอ้โห แถมแม่งยันแปรงสีฟัน แปรงกรวยกอง ถังผสมยาอีกสองลูกครับ ถังผสมยาเอาไว้เทยาก็จะเทได้ง่ายขึ้นครับ และอีกหนึ่งอย่างก็คือเครื่องปั่นไฟ ดูให้ดีนะครับ เป็น หกจุดห้า กิโลวัตต์ มีปลั๊กไฟมาให้ มีปลั๊กไฟให้ด้วย และอีกหนึ่งอย่าง ป้ายไวนิลโฆษณาครับผม นี่เลยทั้งชุดพร้อมทำงานของเรา ได้ไปแบบนี้เลยในราคา สองแสน กว่ากว่า กว่าเท่าไหร่เดี๋ยวมาคุยกัน ที่บอกว่าเดี๋ยวมาคุยกันเพราะว่าผมจัดให้ได้หมดทุกราคา มีเงินเท่าไหร่เข้ามาคุยกัน ไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นชุดเป็นเซ็ต มันบวกลบได้ครับ มีแต่จะเพิ่มจะลด อยากแต่งกล้องหน้ากล้องหลัง อยากใส่หัวเจ็ต เราจะบอกว่าตัวนี้มีหัวเจ็ตแถมให้ด้วยนะ เป็นชุดจะไม่เอาหัวเจ็ตก็ได้ หรือจะเพิ่มเป็นเปลี่ยนเป็นอะไรชิ้นอื่นก็ได้ อันนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนธันวาก่อนปีใหม่นี่เองครับ ก็ตามนี้เลย หรือใครอยากได้แบบไหนเข้ามาคุยกัน มีหลายอย่างไม่ต้องห่วงครับ ฝากร้านโดรนไทยกัปตันร้านเล็กๆไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ